และละครเรื่องเพตรานฤมิตเป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้นะคะ ธรรมกาโมพะเวยะ คนฉลาดควรใฝ่ธรรม
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับไปดูภาพโลมาในชิลีนะครับที่กำลังเผชิญกับภัยคุกคาม จากมลพิษของโรงงานอุตสาหกรรมชายฝั่งครับรวมทั้งไข้หวัดนกที่กำลังระบาดในหลายพื้นที่นะครับเป็นสาเหตุให้มีโลมาเกยตื้นตายบนชายหาด ทั้งจากการไปติดอวนนะครับหรือว่ากินพลาสติก หรือขยะอื่นๆเข้าไปนะครับ นอกจากนั้นก็ยังพบด้วยว่ามีโลมาสอง สองตัวนะครับที่ติดเชื้อไวรัสไข้หวัดนกด้วยนะครับ เราลากันไปพร้อมกับภาพนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ